สบายดี สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สองรอบแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเอานำพ่อนี่ มีแต่ปลาเนาะ ถืกหลายๆ กับเริ่มขี้คร้านแล้วบัดนี้
<laughs> ถืกหลายก็บ่ได้ขายเนาะ
นี่ อ้าว ออกซ้ำ
ออกได้ลูก มันขึ้น มันเต็มได้ลูก
นี่ก็เต็มนี่
นี่ปลาดุกกับปลาค่อบ่ล่ะตัวนั้น
เออ มาเบื้องนี้อีกพี่น้องเอ้ย นี่ก็จะเต็มกระพุ้ย ใครสนใจทักมาเด้อพี่น้องในเฟซบ่าวเอเนาะ ขายเด้อนะพี่น้อง จนเต็มกระพุ้ย แล้วตัวนี้สิเอาไว้ใส่ละบัดนี่ มาในกระสอบ หากระพุ้ย
กระพุ้ยมันก็คาน้ำได้ละตัว
พุ้ยอยู่ลุ่มเด้
ที่ลุ่มก็น้ำเต็มอยู่เบิดสองอัน
จะได้เด้อบัดนี้ ดอกบาทเดียวเลยนี่
บาทเดียวบ่
เออ
ป๊าดโธ่
เอาอย่างโน้นใส่
สิจะได้เด้บาด มึงสิเที่ยวเอาบ่นี่
เออ ก็เที่ยวเอานี่แหละ
เอาอันนั้น
ออกว่าจะไปจักปลาดุกนี่นี่
อันนี้ปลาดุกบ่ ปลาดุกมาใส่นี่ลูก ใส่นี่ ปลาค่อมาใส่น้ำหมอก่อน โอ้ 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 ไปไป
โอ้ เอาไป เอาไป เอาไป
โอ้ ไปไปไป
เมื่อกี้เนี่ยใช่ไหม
กลางคืนมันแนวนี่โดด มันโดด มันออก ไปใส่ละตี อย่าเอามือบายได้ลูก
แกะออกใช่ไหม
นี่ลูก มาสอบพี่หมอเนาะ
นี่บ่มีคนที่แยกออกนะ
แยกแล้วบ่
โอ้ย
นี่ปลาดุก
หันปลาดุก
อ่ะ ถอกตรงนี้ลูก ปลาดุกนี่
ถอกให้ก่อน
ถอกตรงนี้ ปลาดุก พี่ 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 พี่
เป็นคำที่เนอะพี่น้องเอ้ย มันบ่เข้าได้ปะนี่
ปลาค่อถอกลงหม้อตัวนี้ลูก
เอาถอกที่แม่
บ่ตายบ่ โอ้ โอ้ ไปเด้อ โตใหญ่เอาไปขังใส่อันนี้ เดี๋ยวจักหน่อยแม่จะเฮ็ด
เต็ม
เต็มยังในกระปุกอีก มือมันเต็งกันตายพุ้น
พุ้ยใส่
พุ้ยตัวนั้นพุ้น
ปาโธ่ ตายเบิดบ่
ตายขึ้นมาอีกแล้วหั่นล่ะ
ยัง
ตายเด้ตัวหนึ่ง
ปลาค่อเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
มันบ่มีผู้ให้พระถือหลายเอ้ย ปลาค่อ
จุดก็สิเต็มกระปุกอีก
โอ้
เฮ็ดแห้งไว้ขาย
เฮ็ดแห้งไว้
ตัวใดมันตายก็เอามาเล่แห้งสิ เอาไปขายมัดขายไปยามมันอึดหั่นเด้
แต่มา
อ๋อ
นี่มีแต่ปลาดุกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเอาไว้นั่นเลย ปลาค่อได้บ่นี่
ปลาค่อนี่เอาไปลงหม้อใหญ่เบิด เอาไปลงหั่น บัดนี้เอาปลาดุกใส่นี้
เอามาพี่นี่ ยังเมือง
หรือว่าเอาใส่นี่บ่ล่ะ คือบ่เห็นมีน้ำได้ล่ะ
ไปกัน ไปใส่
ว่าสิใส่ปุ๋ยตัวนี้ ตักน้ำมาให้แม่ได้ แม่บ่มีน้ำล้างนะ เบิ่ง เอาน้ำใส่นี่ก็ไว้ล้างมือนี่ เอาไว้ทางปลานะ เอาได้บ่ ได้บ่ เอาออกในเดียว มาไปหาอ้ายเพิ่น อ้ายสิขอปลา
นี่แต่ปลาค่อพี่น้องเอ้ย โอ้ สองถ้วยอะ
มันได้ปานใด
หลายเติบเลย
มันกันอันนี้มันบ่ได้จ้ะ
ตัวนั้นก็เต็ม ตัวนี้ก็เต็ม ไปอีกรอบหนึ่งนี่ สิได้เที่ยวเบิดคืนเด้อเนาะมื้อนี้ เพราะว่าทางพ่อเพิ่นก็ถืกหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ย่อบาดหนึ่งก็สิเคิ่งสอบ เอาไว้หั่นก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าบ่มีหม่องไว้ เอาไว้เฮือนก็สิบ่มีหม่องไว้นะพี่น้องเอ้ย ก็จำเป็นนี่แหละ สิเอาอันนี้ไปส่งเนาะ ซบมือเนาะ ตัวหนึ่งหั่นพ่อเพิ่นเฮ็ดตกน้ำ บ่มีสองอันก็สิไปให้เพิ่น เพราะว่าดึงจีบมันต้องใช้ เจ็บมือเนาะ เลยเอาตัวนี้ไป บ่เคยพบเคยเห็นปลาถืกหลายหลายพี่น้องเอ้ย ไป น้ำนี่ก็ขึ้นเด้อ น้ำนี่ ใครสนใจทักหาได้เด้อพี่น้อง พอได้อยากไล่ปลาเนาะ ไล่มาก็แบ่งให้ชาวบ้านก็ได้เติบเด้อพี่น้อง แบ่งให้ไอ้รอน แบ่งให้น้องพรเนาะ แบ่งให้คนแถวนั้นนะพี่น้องเอ้ย แบ่งให้ได้หลาย มันก็ยังคือเก่าอยู่ อู้ แก้วแตกว่ะ ปลามีแต่แก้ว ที่น้ำเต็มอยู่ ปลาควบน้ำที่ปลา นี่แต่ปลานี่ ปูปลา ก็ใส่หม้อ ถืกได้อีหลี สิได้เที่ยวขึ้นได้มื้อนี้ สิได้พ้อกันอยู่จิ๊บพู้นแหละ ย่านโทรศัพท์ตกน้ำ เอา มาพี่น้องเอ้ย ตอนกลางคืนเนาะ สาธุ
มันสิใหญ่โพด
สาธุ มีแต่ปลาดุกบาด
ยกปีกให้ตัวนี้
ปลาดุก เนี่ยบ่ได้ มีแต่ปลาหลายบัด ยังได้ขึ้น ได้ขึ้น มันจะได้ขี้เหนียวนี่ มันซ้อนวะ บ่มีไผซื้อพี่น้องเอ้ย ได้ก็บ่มีไผซื้อ สิเฮ็ดแห้งไว้เท่านั้นแหละ โอ้ หลายแฮงอีหลีว่ะ หลุดบ่ เกือบ คนบัดคืนมานี่ โธ่ มีแต่ปลา ตอนบ่มีแต่หาพี่น้อง ตอนบ่มีก็ ตอนมีหลายบ่มีไผอยากได้นะ ใส่กระสอบพอแล้ว เดี๋ยวไปเอากระสอบมาตักก่อน ไปพี่น้องเอ้ย โอ้ สิเอาเมือเองเนาะ รอบหนึ่ง แต่สิมารอบสุดท้าย เดี๋ยวแก่เมือเอา ย่อไว้นะ น้ำก็ได้พอน้ำ แต่หลายก็ทรมานดี แก่เอา ย่อบ่ขึ้นพี่น้อง มันหนัก โอ้โห ปลาได้แท้ โอ้ พี่น้องเอ้ย ขนาดย่อบาดเดียวสิเต็มสอบเบิ่งติ มีแต่ปลา ย่อบ่ได้ จำเป็นต้องได้แก่ โอ้ รถทางไสเนาะ โอ้ ฮอดรถละ อึ๊บ โอ้ ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เฮือนเนาะ ไปถอก อยู่เฮือนก็สิมีหม่องไว้ดะ อยู่นี่ก็สิบ่มีหม่องไว้คือกันพี่น้องเอ้ย เกิดปานนี้ก่อน ผู้ใดอยากได้ติดต่อมาเด้อพี่น้อง ปลาเปียกปลาแห้งเนาะ ปลาทุกชนิด เฮือนนะพี่น้องเอ้ย เอาเข้าไป
เอาปลาไปใส่นี่ละ ไปแก่นี่ลงไป เออ เฒ่าสำนีละตู้นะ
ใส่แล้วบัดนี้
ลงไปดิ
ตัวนี้นะนี่
ฮะ บ่แม่นสิเอาหมอ อันนี้ลูก อันนี้ ปลาค่อนะ เอา
นี่แหละ นี่ปลาค่อ นี่ปลาดุก
นี่ มาสิ โอ้ย ขึ้นมาเนาะ อีหยังดอก อันนี้นี่
เอ้ย ได้ครับ
น้ำ
เขาก็ พากระสอบไปเอาปลาทางมันครับ เต็มเบิดกูหม้อบัดนี้
มันก็ตายแล้วล่ะ
นี่ก็เต็ม จะกินใส่หยัง
เอาหินเต็งอันนั้นเด้นะ อันค่ะ
มันย่อยบ่ล่ะ
มันไหลเป็นบ่นะ มันไหลอยู่
พวกอยู่กดบ่ได้บ่ล่ะ
ไหลมันก็ซึมน้อยหนึ่ง
นี่ก็เต็มพี่น้อง
เปิดน้ำก่อนเด้อ ไอ้เบ๊ น้ำมาใส่
นี่ก็เต็ม โอ้
คืออะไรเนาะ
เอา
ใส่แม่หน่อย
เนี่ย มันสิได้ใส่